ช่วงนี้มังกรทองก็กำลังปีนขึ้นไปบนเสากำลังพันหลัก เครื่องปั่นขึ้นไปด้วยไหมฮะ
ยังไงท่านที่ใช้มือถือถ่ายรูปอย่าใช้แฟลชนะครับอย่าใช้แฟลช ท่านที่ใช้มือถือถ่ายรูปอย่าใช้แฟลชนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเข้าตาข้างบน อันนี้คือการ safe นะครับ safety อย่างดี
อย่าใช้แฟลชนะฮะใช้คอนโดแทนนะฮะ
นั่นแหละครับดีครับสูงดี เดี๋ยวเรามาชมความระทึกนะครับมังกรกับมังกร featuring เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว นี่ มังกรเงินวนรอบตัวมังกรทอง นี่อำนวยอวยชัยนะครับ เฮงเฮงป่อห่อป่อห่อนะครับ
ฮัลโหล คนที่ถวายมังกรก็ขอให้รวยไม่เลิก รวยไม่เกรงใจชาวบ้าน รวยเอาจนบริษัทลงลูก
ความสนุกความเสียวยังไม่หมดเดี๋ยวเรามาชมกัน ยังไงก็ขอเสียงตบมือให้กำลังใจนะครับ ขอเสียงตบมือให้กำลังใจ
ตบมือหน่อยลูก
นะครับ
ตบมือแรงๆ
เซอร์ไพรส์ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วอำนวยอวยชัย นะครับ สะบัดเงินสะบัดทองนะครับเบิกฤกษ์เบิกชัยอันนี้นะครับ สะบัดให้รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก นี้ถ้าท่านใดอธิษฐานจะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านถ้าท่านใดตบมือก็ขอให้ประสบโชคประสบชัย มังกรดูมือธงด้วยมังกรข้างบนดูมือธงด้วย <laughs> มันไกลอย่างเดียวเลย
ข้างบนกำลังโบกธงนะระหว่โบกธง
เอ๊ะ เป็นไฟฟ้า
คนเชิดมังกรก็จะบอกว่าเวลาโบกก็เดินไปด้วย
เจ๊นะ ที่ใส่ไง บริการมาลูก
ยังไงสิงโตทองของเราดูมือธงด้วยดูมือธงด้วย สาดไกลๆหน่อย ทั้งเสียวทั้งลุ้น วันนี้เราทำการ
ขอ อิเล็กโทรนิก เอก